Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว รถยนต์คอมแพคที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์มาพร้อมดีไซน์ ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยว และสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันนอกระจังหน้าปรับดีไซน์ ให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังมีความปราดเปรียว ให้ความรู้สึกคล่องตัวและทันสมัยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความสวยงามและโดดเด่นบนท้องถนน ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขวางและสะดวกสบายยิ่งขึ้นวัสดุภายในระดับพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบความปลอดภัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายระบบเสียงคุณภาพสูงเพิ่มอรรถรสในการเดินทางเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระมากขึ้นนั่งสบายตลอดการเดินทางพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางรองรับทุกการใช้งาน Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบไฮบริดที่ให้ทั้งสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีไฮบริดรุ่นล่าสุด ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ระบบส่งกำลังแบบ ซี วี ที ที่ตอบสนองรวดเร็ว และนุ่มนวลช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นรองรับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ ได้อีกด้วยโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามต้องการทั้ง Eco Mode และ Sport Mode ให้คุณเลือกตามสไตล์การขับขี่ของคุณ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ถูกติดตั้งมาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรก อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โครงสร้างตัวถังออกแบบให้แข็งแรง และดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง สมรรถนะการขับขี่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นช่วงล่างเซตใหม่ ให้การทรงตัวดีขึ้นลดอาการโคลงของตัวรถ ในขณะเข้าโค้งระบบพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้แม่นยำ และเบาแรงในการขับขี่ในเมืองทำให้ขับขี่ง่าย และสะดวกมากขึ้นระบบเบรกได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบเครื่องยนต์ไฮบริดช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง เพื่อลดการใช้พลังงาน โดยไม่จำเป็นตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาที่ช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้มีประสิทธิภาพการใช้น้ำมันที่ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นไม่เหมือนใครไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟดีดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เสริมความหรูหรา และความสปอร์ตล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบหก นิ้ว เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมือจับประตูและกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ช่วยเพิ่มความลงตัวของดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ห้องโดยสารออกแบบให้กว้างขวางและเงียบขึ้นมีฉนวนกันเสียงรบกวนเพิ่มขึ้น ทำให้ภายในรถเงียบกว่าเดิมวัสดุที่ใช้ภายในรถให้ความรู้สึกพรีเมียมมีให้เลือกทั้งเบาะหนังและเบาะผ้าคุณภาพสูงแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกทันสมัย และใช้งานสะดวกหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและชัดเจน เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกภายในรถถูกอัปเกรด ให้ทันสมัยขึ้นระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกดระบบกุญแจอัจฉริยะช่วยให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ช่องชาร์จ ยู เอส บี และที่ชาร์จ